มาค่ะ มากินข้าวผัดกุนเชียงปลาสลิดนำกัน สวัสดีค่ะ มื้อนี้เชฟกระทะร่อนมาอีกเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวผัดกุนเชียงปลาสลิดนะคะ นี่คือกุนเชียงเด้อค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพืชลงไปรอแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง อีหล่าลำรอก่อน มามีใส่กุนเชียงปลาสลิดลงไปละ ใส่ลงไป Stir เนี่ย
Mommy, do like this.
เออฮะ Stir เนี่ย เอาแซ่บๆเด้ออีหล่า เอาแซ่บๆเด้อ กินแล้วอีหล่าอย่าดื้อเด้อ ข้าวผัดกุนเชียงกินเองนะคะ อีหล่าผัดกินแล้วอีหล่าอย่าดื้อเด้อ เอาแซ่บๆเด้ออีหล่าเด้อ
Mommy,
Yeah. แซ่บๆ ตอกไข่ Add the egg.
Egg.
Add the egg.
Let me show you.
อ่าฮะ Show, show, show everyone. Hit hard. Hit harder. บ่ต้องย้านไข่เจ็บอีหล่า Hit harder.
Yeah, hit hard.
Okay.
Hard.
Put your hand inside. ปั๊บ โอเค
Sorry, Mommy.
โอเค ได้แล้วเนี่ย เฮ็ดแบบทะมัดทะแมงอยู่แม่ ย้านเจ็บอีหล่าเอ้ย เออ เอาแซ่บๆเด้ออีหล่าเด้อ อ๋อ แซ่บหลายเด้อ Add the rice. Add the rice. อ่ะ เออ มันใส่จังซั่นบ่ อ๋อ ใส่จังซั่น อ๋อ ใส่ลงไป อ๋อ ใส่ลงไป Add all ค่ะเนี่ย อันนี้ add the season. อ่ะ no, no, no. อ่ะ do it. เออ
Add the sugar.
Hand, hand, hand. อ่ะ จะใส่เองบัดนี้ เฮ็ดเองบัดนี้ อ๋อ สิเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง อ่ะ
Add the sauce.
Soy sauce.
Sauce, add the sauce.
นี่นะ ลูกข่อยเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง Stir fast. Stir. เออ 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 เอาแซ่บๆ เอาแซ่บๆ ดีกว่า เอาแซ่บๆ เอาแซ่บๆ
Mommy.
Hot.
Hot.
อือฮึ
Hot.
เอาแซ่บๆ เพิ่นว่าเอาแซ่บๆ บอกภาษาอีสานฝรั่งเนี่ย เอาแซ่บๆ จังซี่ละ เอาจังซี่เด้อ เฮ็ดจังซี่เด้อ เวลาอีหล่าเฮ็ดเก่งอีหล่าเฮ็ดจังซี่เด้อ Listen, listen. เวลาอีหล่าเฮ็ดเก่งๆ อีหล่าเฮ็ดจังซี่เด้อ ที่มาของเชฟร่อน Welcome, baby. แซ่บบ่บัดนี้ เดี๋ยวเอาจานมา เอาจานมา เอาจานมา เดี๋ยวมา มีแต่เอาจานให้ พานะพานะ ขอบคุณทุกคนหลายๆนะคะ มาค่ะ มากินข้าวผัดกุนเชียงปลาสลิดนำกัน เจ๊ขอบคุณค่ะอีหล่า ติดตามให้แน่เด้อ ซอยแชร์ให้แน่เด้อ